Audio Jungle.
เอ่อผมนายเพชรวงศ์ธรรม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงจิ้งหรีดบ้านแสนตอนะครับ มื้อนี้ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหรีด อ่ามีจิ้งหรีดอยู่มีอยู่สองสายพันธุ์ที่นำ จำหน่ายก็คือหนึ่ง จิ้งหรีดทองดำนะครับ อันนี้คือทองดำและจะมีประเภทหนึ่งคือจิ้งหรีด อ่าสดิ้งนะครับ เป็นจิ้งหรีดสดิ้ง เขาเรียกว่าทองแดงลายนะครับ อันนี้ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ทองแดงลายนี่เฮา ผลิต ในกลุ่มส่งออกนะครับ เพราะว่าต่างประเทศเขาต้องการจิ้งหรีดพันธุ์นี้คือทองแดงลายคือภาษาบ้านเฮาเอิ้นแมงสดิ้ง นะครับอ่า วัน วันนี้มาเอาจำหน่ายก็คือ อันนี้หนึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ จำหน่าย ในงานพัฒนา ในงาน อ่าบ้านดินโลกนะครับ ที่สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นแล้วก็อันนี้ครึ่งกิโล อันนี้คือเฮาขัวแล้วพร้อมกินนะครับทองดำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็น อ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มเฮาผลิต คือเดือนหนึ่งเนี่ยเฮาสามารถผลิตจิ้งหรีดส่งออก ได้ ถึง สิบห้าถึงยี่สิบตันนะครับ อันนี้คือเป็นแมงสดิ้ง นะครับบ้านเฮาเอิ้นแมงสดิ้งภาษาไทยเขาเรียกว่า จิ้งหรีดทองแดงลายนะครับ ในการผลิตก็คือเฮาเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็มีเครือข่ายหลายๆอำเภอในจังหวัดขอนแก่นนะครับอ่ามาเป็นรวบรวม ไว้ที่กลุ่มของแสนตอเพราะว่าเฮามีห้องเย็นสามารถกักเก็บสินค้าได้ ยี่สิบ ตันนะครับต่อเดือน ฉะนั้น อ่าสมาชิกเครือข่ายบ่ว่าสิเป็นหลายๆอำเภอในของขอนแก่นนี่เจ็ดแปดอำเภอนี่ การเลี้ยงจิ้งหรีดก็เอามาส่งที่นี่หมดนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นที่รวบรวมของ อ่าจิ้งหรีดขอนแก่นครับ ถ้าผู้ใดอยากสนใจสนใจอยากได้จิ้งหรีด สดิ้งหรือว่าจิ้งหรีดทองดำสามารถติดต่อได้ อ่าประธานกลุ่มนะครับ คือผมนายเพชรวงศ์ธรรมนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากไปศึกษาดูงานก็สามารถติดต่อได้คือกันนะครับ เพราะว่าเขามีอ่าวิทยากรหรือว่า อ่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงจิ้งหรีด อ่าทุกอย่างนะครับ เพราะว่าที่เขามีการแปรรูป มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่เขาเฮ็ดขึ้นมาฉะนั้น ก็ฝาก อ่าผู้ที่สนใจอยากจะได้จิ้งหรีดไปขายเฮามีตลอดทั้งปีนะครับจิ้งหรีดทะดิ่งจิ้งหรีดทองดำเพราะว่าเฮาสามารถที่จะให้ ผู้ประกอบการหรือว่า ประชาชนทั่วๆไปสามารถบริโภคได้ตลอดไป เพราะว่าจิ้งหรีดนี่ มีโปรตีนสูงครับผมอาจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้คือ ศูนย์ แปด เอ่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ครับ